สวัสดีทุกคนนะจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้าแล้วค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เลยออกมาสวนนะคะ มาเบิ่งเนาะค่ะ พอดีพ่อบ้านก็ปั่นจักรยานไปยิมนะคะ เปรี้ยวก็เลยถือโอกาสออกมาข้างนอก ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าวันนี้เปรี้ยวมาเจออีหยัง เปรี้ยวเฮ็ดงานนะคะ 2-3 มื้อวันนี้แดดร้อนแล้ว เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งนะคะ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ รดน้ำแล้วก็ฟ้าวแล่นไปนะคะ ทุกคนเบิ่งสตรอเบอรี่ป่าเปรี้ยวออกแล้วค่ะ เปรี้ยวจะพาทุกคนเก็บสตรอเบอรี่ป่านะคะ เนี่ยค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ป่าลักษณะต้นของเขาจะเป็นต้นเตี้ยๆนะคะ สูงประมาณยาวส่ำฝ่ามือนี่แหละค่ะ บ่ค่อยสูงแฮงดอก แต่ว่าลูกเขาดกมากเลยนะคะ ลูกเขาจะมีลักษณะเล็กกระจิ๋วหลิว บ้านเปรี้ยวเสียงดังแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเขาขี่เฮลิคอปเตอร์เบิ่งเมืองนะคะ เมืองเขาจะมีบริการพวกนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวมานะคะ มาอยู่นะคะ ทุกคนเบิ่ง เก็บสตรอเบอรี่ป่านะคะ รสชาติสตรอเบอรี่ป่าเป็นแบบใด เดี๋ยวเปรี้ยวจะชิมให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เปรี้ยวเก็บได้ประมาณกำหนึ่งแล้วนะคะ เก็บไปด้วยกินไปด้วยค่ะทุกคน เป็นหยังเปรี้ยวคือเก็บไว้แม่นบ่คะ เบิ่งทุกคน นกค่ะ นกมาจิกกินเละเต็มไปหมดค่ะทุกคนเห็นบ่ พุ้นน่ะ <laughs> ทุกมื้อค่ะ แต่ละมื้อ ทุกมื้อมาจิกกินไปนะคะ เปรี้ยวก็เลยต้องเก็บนะคะ อันนี้เปรี้ยวเพิ่งย้ายมาปลูกปีแรกนะคะ เขาจะบ่ค่อยสวยค่ะตรงนี้ ปีหน้าพุ้นล่ะค่ะ จั่งจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อันพุ้นนะคะ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะสวยแน่นะคะ พุ้นน่ะ ลูกกำลังมาดกมากเลยค่ะ เปรี้ยวเก็บก็บ่ทันค่ะ พอดีนกมากินนะคะทุกคน ก็เก็บเอาส่ำที่เราเก็บได้นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> อยู่ในป่าปานใดเขาก็หมุนมาเก็บเด้อค่ะทุกคน มากินเด้อค่ะ เห็นบ่ ฮอยจิกขาดเคิ่งเต็มไปหมด ขาดแตกไปหมด <laughs> เขามาจิกกินเนาะค่ะ เขาก็หากิน คือเฮานั่นล่ะ เฮายังหากิน เขาก็หากิน เปรี้ยวเจอเพื่อนบ้านคอมเพลนนะคะ เปรี้ยวเจอเพื่อนบ้านว่าให้นะคะว่า นกบ้านเธอมันมากินอาหารบนโต๊ะฉันนะ เธอต้องทำอิหยังกับนกได้แล้วนะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ นี่เจออีกลูกนึงแล้วค่ะ ต้องรีบเก็บค่ะ เดี๋ยวบ่ทัน น้องนกสิมากินก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ ดกดก ปีนี้ดกเป็นพิเศษแน่ เพราะว่าปุ๋ยขี้งัวค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นบ่ <laughs> นกมาจิกมากิน จิกบ่กินเด้อค่ะ ลางอัน ลางอันจิกกองไว้ซื่อๆนี่แหละ เพราะให้เฮาสูนเล่นๆ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อยู่กับธรรมชาติมันก็ทำให้เรามีความสุขแบบนี้อะค่ะทุกคน นี่กำลังมาอีกแล้วค่ะทุกคน แมลงหมู่นั่นล่ะเต็มไปหมดนะคะ จักบักยมป่าแน่ นี่ค่ะ ครูสเบอร์รี่แน่ ก็เก็บกินไปพุ้นนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นบ่ ว้าว เก็บมาจ้ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ ลักษณะลูกเขาเป็นแบบนี้นะคะ เมล็ดเต็มเลยค่ะทุกคน เห็นบ่ สวยงามไปอีกแบบ อยากเห็นข้างในแม่นบ่คะว่าเป็นแบบใด เมล็ดพวกนี้นะคะ ถ้าไปติดตรงใดนี่ เขาเกิดแพร่พันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปจะจิกให้เบิ่งข้างใน นี่เนื้อสัมผัสเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ฉ่ำมากค่ะทุกคน เห็นบ่ ฉ่ำมาก อันนี้ถ้านี่สุกดีนะคะ แต่ก็เต็มที่แล้วค่ะ ถ้าเอารอไว้โดนคือสิบ่ได้กินดอกค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อร่อย หวานอมเปรี้ยว ถ้าอยากให้มันหวานแห้งๆ ต้องเอาลูกสีแดงค่ะ ลูกแบบนี้จะออกหวานๆเปรี้ยวๆ ฉ่ำหอม นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยว บ่มีอิหยังหลายค่ะทุกคน วันหยุดเปรี้ยวก็ออกมานั่งชมวิวเก็บผลไม้ เนี่ยค่ะ ความสุขแบบเรียบง่ายนะคะ ชีวิตในต่างแดน เปรี้ยวจะให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ค่ะทุกคน เหลืออยู่ส่ำนี้แหละ เปรี้ยวก็กินไปกินมาซิมไปนำ อันนี้จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ แต่ถ้าอยากกินแบบฉ่ำๆ เราต้องกินลูกแบบนี้นะคะ นี่ฉ่ำๆนะคะ เราเอาใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเขาก็อร่อยเองค่ะ ถ้าเรารอให้สุกเกินไป เราจะบ่ทันนกเลยนะคะ บ้านเปรี้ยวนกหลายค่ะ ทุกคนเห็นบ่ เมล็ดของเขา เนี่ยค่ะ เมล็ดพวกนี้แหละค่ะ ที่ถ้าปลิวไปติดหม่องใด เขาจะแพร่พันธุ์ปลูก คือคล้ายๆเกิดเรื่อยๆนะคะ เปรี้ยวซื้อมาครั้งแรกเปรี้ยวก็เอามาปลูกใส่กระถาง แล้วก็เขาก็ปลิวไปเรื่อยนะคะ ทุกคน ทุกคนเบิ่งในเปียงบ้านเปรี้ยวมีแต่นกค่ะ เว้ย เนี่ยค่ะ มีแต่นก เต็มไปหมด เดี๋ยวเปรี้ยวสิพาทุกคนเข้าไปมุดเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เปรี้ยวสิให้เบิ่ง เว้ย อันเนี้ยค่ะ เห็นบ่ มันโดนแล้วเนาะค่ะ มันก็เริ่มแห้งแล้ว ก้านบักใหญ่ ต้นบักใหญ่นะคะ ทุกคน <laughs> แฟนเปรี้ยวลาวตัดโกนจืกวืกอยู่ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวสิให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ทุกคน แฟนเปรี้ยวลาวตัดออกโกนจืกวืกเลย <laughs> พวกเปรี้ยวต้องเอารถมาขุดเนี่ยค่ะ ขุดเหง้าขุดรากนะคะ อันนี้ที่เปรี้ยวรู้ๆนะคะ 20 ปีได้แล้วมั้งคะ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่ว่าข้างนอกเขาก็ยังดีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแผงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ดอกไหล ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อันนี้เหมือนอันต้นบักขามเลยค่ะ เวลาไปเห็นยอดอันนี้เปียวคิดว่าเป็นต้นบักขาม <laughs> แต่มันบ่แม่นนะคะ เขา Amazing มากเลยนะคะ ทุกคนเบิ่งดอกเขาสวยนะคะ เห็นบ่ ดอกเขาสวยมากเลยนะคะ สวยมาก ตอนเขาออกใบมาโป่งใหม่ๆเปียวนึกว่าเป็นยอดบักขามนะแม่ค่ะทุกคน <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่สีดำนะแม่ค่ะ อยู่นอกรั้วเนาะค่ะเนาะเปียวก็มาลอยเก็บกินเรื่อยเด้อค่ะ นี่เปียวก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งเบิ่งเขาเกิดแมลงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นที่ว่ามันคันๆนะคะทุกคน ถ้าเป็นต้นน้อยๆเนี่ย เขาก็จะเอาไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดซุปนะคะ เขาว่าอร่อยนะคะ เปียวตัดทุกปีอะค่ะ แต่ปีนี้เปียวบ่ทันได้ออกมาตัดอยู่ เดี๋ยวเปียวจะตัดค่ะ เปียวไปทำความสะอาดแถวนี้ไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน ทุกคน นี่ค่ะ มีอีกนิดนึงนะคะ เฮ้ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ กำลังมาค่ะ ทุกคน ต้นน้อยๆ ลูกน้อยๆ <laughs> กำลังมานะ ตาฮักตะมุตะมิค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกนะคะ เห็นบ่ ตาฮักเฮ็ดตะมุตะมิ เนี่ยค่ะ เปียวนั่งอยู่ตรงเตียงนะแม่ค่ะ เปียวก็เลยย้ายมานั่งอู่เปค่ะทุกคน ถ้าเปียวนั่งอยู่ข้างนอก ถ้าเพื่อนบ้านเห็นเขาก็จะเดินหนีนะแม่ค่ะ เพราะว่าเขาบ่อยากรบกวนเฮาจั่งซี้นะคะ <laughs> เปียวก็บ่อยากรบกวนเขาจั่งซี้นะคะ คือวันหยุดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็อยากอยู่ในสวนของตัวเองนะคะ เปียวก็จะเลี่ยงไปตรงนั้นแน่ ตรงนี้แน่นะคะ ทุกคน อู้นี่แขวนไว้เขาก็จะเจอน้ำค้าง เจอนั่นเจอนี่ก็จะเป็นฝุ่นสกปรกแน่นะคะ บ่เป็นหยังค่ะ <laughs> พิถีพิถันหลาย เอาพอดีพอดีเนาะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปียวก็บ่มีอิหยังหลาย ความสุขของเปียวก็อยู่รอบๆเจ้าของนี่แหละค่ะ หาเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ อยู่กับต้นไม้ต้นไม้ แฟนเปียวก็ถาม เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง เจ้าวางแผนสิเฮ็ดหยังวันนี้ เปียวบอกว่า เปียวสิเก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยววางสินะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคน เปียวขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวอีสานไลฟ์อินสวีเดน เปียวพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ป่า แล้วก็พาชมบรรยากาศรอบบ้านนิดหน่อยนะคะ เปียวถ่ายวิดีโอหลายบ่ได้นะคะ พอดีมีคนมาแล้วก็มีเด็กน้อยอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าเขาเห็นเขาถือกล้องถือหยัง เขาเป็นย้านๆค่ะ คนอยู่นี่เขาบ่ค่อย เขาชอบความเป็นส่วนตัวนะแม่ค่ะ เขาก็ต้องให้เกียรติเพื่อนรอบบ้านนะคะ <laughs> เขายิ่งคอมเพลนเกี่ยวกับนกเปรี้ยวอยู่ลงไปกินผักเขาจั่งซี้นะคะ กินอาหารเขาบนโต๊ะจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็ต้องให้แฟนตัดกิ่งไม้นะแม่ค่ะ เห็นบ่นะคะ จะมีฮังนกอยู่หั่นนะคะ นั่นฮังนก เนี่ยค่ะฮังนก พวกเปรี้ยวจะต้องตัดฮังนกนั่นออกนะคะ เพราะมันไปรบกวนเขานะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน เปรี้ยวรอให้นกมันใหญ่นะคะ เฮาจั่งตัดฮัง บ่ซั้นถ้ามีลูกอยู่ในฮังสงสารเขาน่ะแหมค่ะ แล้วค่ะทุกคน ถ้าเฮาอยู่บ้านใกล้เคียงกัน ถ้าเพื่อนบ้านติหรือว่าคอมเพลนหยัง เฮาก็ต้องฟังจั่งซี้นะคะ ถึงจะอยู่ร่วมกันได้จั่งซี้นะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ บ่ว่าจะอยู่ไสเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย